สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็มีพระเครื่องหลวงปู่แผ้วปวโรมาให้ชมกันอีก เช่นเคยนะครับนะ มาชมกันที่องค์แรกนะครับ ในวันนี้ จะเป็นเหรียญคอน้ำเต้านะครับ รุ่นแรกของวัดกำแพงแสนนะครับ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างเมื่อปี 2546 นะครับ จัดสร้างก่อนใบขี้เหล็กรุ่นแรกปี 47 1 ปีนะครับ ถือว่าเป็นพระปีลึกอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ นี่นะฮะ บริเวณตรงกลางเหรียญนะครับ ก็จะเป็นรูปหลวงปู่นะครับ อยู่ในท่านั่งสมาธินะ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ เหรียญโภคทรัพย์มั่งมีสีสุข เจริญรุ่งเรืองวัดกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ นี่นะ เหรียญรุ่นนี้ผมได้มานะ ก็เจ้าของคนเดิมนะครับ เก็บขึ้นหิ้งเลยนะ ไม่ได้ผ่านการใช้งานอะไรมาเลย ถือว่าเป็นพระเก็บเลยนะครับ ถือว่าเป็นพระเก็บเลย เป็นพระดีปีลึกอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ที่ราคาไม่แพงนะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ 350 บาทนะครับ รวมส่งนะ 350 รวมค่าจัดส่งนะครับ นี่มีมา 2 เหรียญนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่แทบจะไม่เจอเลยนะครับ แทบจะไม่เจอเลยนะณปัจจุบันนี้ก็อายุ 19 ปีนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะ ประกันแท้นะครับ ทุกกรณีนะ ไม่แท้ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นเหรียญดวงเศรษฐีนะครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งที่เรียกกันก็คือเหรียญขอบสตังค์นะครับ บริเวณขอบเหรียญนะครับ จะมองเป็นคล้ายๆเหรียญ 5นะครับ นี่จะคล้ายๆเหรียญ5เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะสร้างเมื่อปี 2555 นะครับ ออกวัดหนองพงนกนะเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ อีกรุ่นหนึ่งเลยนะแกะบล็อกออกมาใบหน้าหลวงปู่นี่ สมจริงมากๆนะครับ นี่ณปัจจุบันนี่หาไม่เจอเลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะ ตอบโค้ดนะครับ55ด้านล่างเขียนว่าหลวงพ่อแผ้วปวโรนะครับ ด้านหลังนะลาภผลภูลทวีดวงเศรษฐีมั่งมีสีสุขนะครับ วัดหนองพงนก นี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็แทบจะไม่เจอเลยเช่นเดียวกันนะหายไปจากสารบบเลย สำหรับเหรียญรุ่นนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับผิวขึ้นประหลอดบางๆนะ ถือว่าสวยงามนะครับแล้วก็น่าเก็บนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะราคาไม่แพงนะครับเหรียญรุ่นนี้ ผมเปิดราคาไว้ที่300 บาทนะครับ300รวมส่งนะไม่บวกค่าส่งเพิ่ม มีองค์เดียวนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญ มหาลาภนะครับเหรียญมหาลาภ นี่ผมได้มาซีนเดิมเลยนะครับเลข839นะครับได้มาอยู่ในซีนเดิมเลย แต่ไม่มีกล่องนะครับไม่มีกล่องนะ ด้านหลังเขียนว่าสมบูรณ์พูนสุขนะครับวัดรางหมันนะเหรียญรุ่นนี้จะสร้างเมื่อปี 2554 นะครับของวัดรางหมันนะ นี่เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ องค์นี้เปิดราคาไปที่500 บาทนะครับ500 บาทรวมค่าจัดส่งนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญเจ้าสัวนะ เหรียญเจ้าสัว8รอบนะครับหลวงปู่แผ้วปวโร ออกวัดล้างหมันนะครับเมื่อปี 2562 นะ พร้อมเลี่ยมเลยองค์นี้ไม่มีกล่องนะครับเปิดราคาไว้ที่750 บาทนะครับ750รวมส่งนะครับไม่มีกล่องนะ เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญสุดยอดประสบการณ์นะครับแล้วก็หายากมากๆนะปัจจุบันนะ เหรียญพิทักษ์แดนใต้นะครับเป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับพิทักษ์แดนใต้ ออกเมื่อปี 2550 นะครับวัดกำแพงแสนนะ นี่ปัจจุบันนี้ก็แทบจะไม่เจอเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะ ส่วนใหญ่ไปอยู่ที่พี่ๆทหารตำรวจนะครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ 3,700 บาทนะครับรวมส่งนะ 3,700 รวมส่งนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญสุดยอดประสบการณ์นะครับวัดหนองพงนกนะครับจัดสร้างเมื่อปี 2550 นะ เป็นเหรียญใบขี้เหล็กหนุนดวงนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะ พร้อมเลี่ยมเลยไม่มีกล่องนะครับ ผมได้มาวันนี้2องค์นะครับพร้อมเลี่ยมเหมือนกันนะครับสภาพสวยพอกันนะ เลี่ยมอาจจะผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับแต่พระ เรียบร้อยสวยงามดีนะครับพระเรียบร้อยดีนะเป็นเนื้อสำริดนะครับ นี่นะ องค์ละ900 บาทนะครับรวมค่าจัดส่งนะ พร้อมเลี่ยมไม่มีกล่องนะครับ900รวมส่งนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญกำแพงแก้วนะครับเหรียญกำแพงแก้วนะ ออกวัดรางหมันนะครับเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างพร้อมกับเหรียญคงกระพันชาตรีนะครับ นี่โค้ด88นะครับเลขโค้ดตัวเดียวกันเลยนะครับกับเหรียญคงกระพันชาตรีนะ ใช้โค้ดอันเดียวกันนะครับ ประกันแท้นะครับพี่ๆ ที่เช่าพระจากผมไปนะครับก็ สบายใจอุ่นใจได้เลยนะครับ ได้พระแท้แน่นอนนะครับ เหรียญนี้แท้ดูง่ายนะครับขอบเหรียญก็จะเป็นวงซ้อนนะครับเห็นไหมฮะ นี่ เหรียญเก๊ทำไม่ได้นะครับแบบนี้นะ ผมเปิดราคาไว้ที่ 6,000 บาทนะครับ 6,000 บาทรวมส่งนะเป็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นเนื้อทองแดงแต่ผิวกลับนะ เนื้อทองแดงผิวกลับนะครับโทนสี นวะนะครับแต่เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญคอน้ำเต้านะครับอันนี้ก็ออกวัดรางหมันนะครับเหรียญคอน้ำเต้านะ ผมเปิดราคาไว้ที่700 บาทนะครับเหรียญคอน้ำเต้า ผิวขึ้นประหลอดนะครับ สภาพสวยๆเลยสภาพน่ารักเลยนะครับนะ นี่ วันนี้ส่องอาจจะวืดวาดนิดนึงนะครับขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ700นะครับรวมส่ง ต่อไปนะครับเป็นใบขี้เหล็กนะครับเป็นใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้ายนะครับ ออกเมื่อปี 2556 วัดรางหมันนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะ พิมพ์ใหญ่ก็จะตอกโค้ดนะครับคำว่าแพ้วนี่ มีกล่องเดิมนะครับเปิดราคาไว้ที่ 2,050 บาทนะครับรวมส่งนะ พระเครื่องแต่ละรอบนะครับต้นทุนของผมที่ได้มาก็ไม่เท่ากันนะครับก็ ราคา 2,000 บวกลบนะครับลดหย่อนกันไปนะ สำหรับในวันนี้ผมได้มาองค์เดียวนะครับเปิดในราคา 2,050 บาทนะครับรวมส่งนะ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญเสาห้านะครับเหรียญเสาห้านะ เหรียญรุ่นนี้ก็ นิยม1ใน5เลยนะครับเหรียญเสาห้าปัจจุบันนี้ก็หาไม่ค่อยได้นะ นี่นะครับ เหรียญเสาห้านะครับมีกล่องเดิมนะครับมีกล่องเดิม สภาพสวยๆเลยนะครับ เปิดราคาไว้ที่ 4,300 บาทนะครับเปิดราคาไว้ที่ 4,300 นะครับองค์นี้นะ แล้วก็มีใบขี้เหล็กนะครับหนุนดวงเป็นพิมพ์เล็กนะครับเนื้อสำริดนะ ใบขี้เหล็กหนุนดวงเนื้อสำริดนะครับแล้วก็มีเนื้อทองฝาบาทนะ นี่ นะครับ เหรียญละ400 บาทนะครับรวมส่ง สภาพสวยพอกันนะครับ องค์ละ400นะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับนะ ต่อไปนะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณ เงินยวงนะครับท้าวเวสสุวรรณเงินยวง ออกวัดหนองหงนกนะครับ นี่นะ พร้อมเลี่ยมนะครับ มีจีวรแล้วก็เกศานะครับ ประกันแท้นะครับ ประกันแท้เลย ไม่แท้ยินดีคืนเงินนะครับ เปิดราคาไว้ที่550 บาทนะครับ รวมส่งนะ องค์นี้ก็เลี่ยมเลเซอร์มาเลยนะครับ ก็พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ นำไปใช้งานขึ้นคอได้เลยนะ ต่อไปนะครับ เป็นตะกรุดโทนนะ ออกวัดกำแพงแสนเมื่อปี 2550 นะครับ ได้มาเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับ ตะกรุดโทน3สีนะ สีน้ำเงิน สีดำ แล้วก็สีแดงนะครับ ชุดละ300 บาทรวมส่งนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็มีมาให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถาม หรือว่าเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับสำหรับในวันนี้ผมก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ